สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับฟิลเองครับจากช่อง Sharingtrades School ครับผม และในคลิปนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเนื้อหาบทที่ สาม ของซีรีส์ Pine Script Course Zero to Hero คอร์สเดียวที่จะเปลี่ยนคุณจากเทรดเดอร์ธรรมดาให้เป็นเทรดเดอร์ quant มืออาชีพนะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่าคลิปนี้เป็นคลิปบทที่ สาม แล้วก็บทที่ สามเนี่ยเป็นบทที่เราจะเริ่มลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของโค้ด Pine script แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะมาดูเรื่องของ Basic System แล้วก็ Structure ของมันกันว่าโครงสร้างในการเขียนของมันเนี่ยมียังไงบ้างนะครับดังนั้นมันจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะมีหลาย part อันนี้บอกไว้ก่อนเราจะได้ตามติดตามกันได้หลาย ๆ part นะครับ checkpoint ของบทนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ checkpoint ของบทนี้นะครับมีสาม checkpoint ด้วยกัน อย่าง checkpoint แรกนะครับ เราจะมาดูเรื่องของ overview ว่า editor ของ Pinescript เนี่ยมียังไงบ้าง มีอะไรบ้าง กดแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ checkpoint ที่ สอง ของเราก็จะมาดูในเรื่องของประเภทของตัวแปร ประเภทของ variable ใน Pinescript นะครับว่ามีประเภทตัวแปรอะไรบ้าง และสุดท้ายนะครับเป็น structure ของโค้ดนะครับ ก็จะมาดูดูว่าโครงสร้างการเขียนเนี่ยเราต้องเขียนแบบไหนเขียนอะไรคือส่วนไหนบ้างองค์ประกอบของแต่ละส่วนของแต่ละโค้ดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะได้อ่านแล้วเราสามารถแก้ไข edit ได้อย่างง่ายๆครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับในจุดตรงแรกนะครับ จุดส่วนของ Pinescript Editor Overview นะครับ ก็ถ้ายังจำกันได้นะครับ เราจะกดไปในเราจะกดเข้า Pinescript Editor เนี่ย เราก็ต้องกดจากตัวด้านล่างของ tradingview ถูกไหมเราไปที่หน้าชาร์ตก่อนแล้วก็แท็บด้านล่างเนี่ยจะมีแท็บให้กดนะครับ Pinescript Editor ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะกดเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเค พอเรากดหน้า Pinescript ของเราขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะเห็นหน้าแท็บชาร์ตปกติถูกไหมฮะ ตรงแถบล่างสุดครับผมตรงนี้นะฮะจะมีเขียนว่า Pinescript Editor เนาะเราก็กดเข้าไปเลยครับพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีโค้ดขึ้นมานะครับ แต่อันนี้เป็นโค้ดที่ผมเปิดไว้ก่อนเนาะก็ถ้าเราแบบว่ากดเปิดเข้ามาใหม่เลยเนี่ยมันจะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเด้งเป็นโค้ดตัวนี้ขึ้นมา อันนี้ก็คือหน้า Editor ของ Pinescript ของเรานะครับ วันนี้เนี่ยในบทแรกในใน part แรกของเราเนาะจะพามาดูองค์ประกอบของมันว่า แต่ละส่วนในการกดใช้กดเล่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูสไลด์ของเราก่อนดีกว่านะครับ ในหน้า Editor นะครับ จะมีองค์ประกอบด้วยกันหลายส่วนด้วยกันนะครับอันนี้ผมวงไว้เลยเนาะไล่จากทางซ้ายบนสุดก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือชื่อของสคริปต์ที่เราเซฟไว้เนาะอันที่เราเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะไม่มีชื่อที่เราเซฟไว้นะครับ จะเป็น untitled script เนาะไม่ใช่ united script เนาะ untitled script นะครับผมอ่ะส่วนล่างสุดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการบ่งบอกลิขสิทธิ์ของเราเนาะถ้าเป็นโค้ดที่เราเขียนขึ้นมาเองนะครับ หรือเราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเขียนให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผมด้านล่างนะครับจะมีเขียนคำว่าทับทับ at version เท่ากับห้าโค้ดตรงนี้เป็นเหมือนเวลาเราเขียน เอช ที เอ็ม แอล ครับเราก็ต้องประกาศ เอช ที เอ็ม แอล ก่อนถูกไหม การประกาศเวอร์ชันตรงนี้จะระบุว่าเวอร์ชันของภาษาที่เราเขียนเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรครับ ปัจจุบัน Pine script มีทั้งหมด สาม เวอร์ชันด้วยกันเนาะเวอร์ชันสาม สี่ ห้า นะครับ ก็ที่เราจะเรียนกันเนี่ยในคอร์สตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันห้านะครับ แต่ว่าบางสคริปต์ที่เขาเขียนมาก่อนหน้านี้แล้วจะเป็นเวอร์ชันสี่ใช่ไหมมันมีวิธีแปลงเวอร์ชันสี่เป็นเวอร์ชันห้าอยู่ เดี๋ยวผมสอนต่อในขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเสร็จจาก สาม ส่วนบนและส่วนต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเขียนสคริปต์อะไรก็ตามนะครับ เวลาจะเริ่มเขียนสคริปต์อะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องประกาศก่อนว่าสคริปต์ตัวนี้เป็นสคริปต์ประเภทไหนครับ อย่างเห็นไหมเห็นไหมครับว่าด้านล่างของเวอร์ชันเนี่ย อย่างในสคริปต์ตัวอย่างเนี่ยก็จะประกาศเป็น indicator ก่อนเลยนะครับแปลว่าสคริปต์ตัวนี้เป็นสคริปต์ที่เขียนให้เป็น indicator นะครับอ่ะ และประเภทตรงนี้ที่เราเขียนเราจะสามารถเขียนเป็นกี่ประเภทได้ครับ อย่างในคลิปที่แล้วที่เราบอกไว้ไปเนาะมันก็จะมีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันนะครับ indicator library แล้วก็ strategy สำคัญมากๆเลยในไฟล์สคริปต์ประเภท indicator แล้วก็ strategy เนี่ยต้องมี output drawing อย่างน้อยหนึ่งอัน output drawing คืออะไรเป็น output ที่มันจะไปปริ้นบนชาร์ตครับ เป็นการวาดเส้นตี เป็นการพอดกราฟเป็นอะไรก็ได้ อย่างน้อยหนึ่งอัน ซึ่งในตอนนี้ถ้าเราอยากลองเขียนเองเนาะให้ใส่เป็น plot แล้วก็วงเล็บ close ไว้ก่อน ใส่ไว้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปดูใน part ต่อไปด้วยกันเนาะโอเค ทีนี้ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วมีตรงไหนบ้างที่เราสามารถ cover ได้นะครับอ่า จะเป็นในส่วนตรงนี้เลยนะครับพอผมเปิดหน้าสคริปต์ของผมขึ้นมาเนี่ยเนาะมันจะมีตรงจุดตรงนี้นะครับ มีลักษณะตรงนี้เป็นลักษณะตรงหมดเลยของ Pi Indicator ที่เราสามารถเล่นได้นะครับอ่ะ มีแท็บตรงนี้ก่อน ขีดตรงนี้ก็คือการกดเปิดเข้าเปิดออกนะครับ แล้วก็กดขยายหน้าจอ เพื่อขยายหน้าจอสคริปต์ให้มันเต็มทั้งหน้าเลย ครับอ่าอันนี้ก็ทำให้เราเขียนโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีที่เราเขียนง่ายๆกว่านี้อีกเนาะเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ปุ่มแรกเลยนะครับ ก็คือปุ่ม Open พอเรากด Open ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะพาดูนะครับว่ามี recent use นะครับ ก็คือเป็นสคริปต์ที่เราเขียนอันล่าสุดนะครับ เราเขียนอะไรไว้ล่าสุดมันก็จะสามารถให้เรากดคลิกได้ง่ายขึ้น ล่างลงมานะครับ อันนี้เป็น อ่าเป็นเหมือน library ที่เราเขียนไว้เนาะไม่ใช่ library เป็นเหมือนไฟล์ที่เราเคยเขียนไว้นะครับ my script ก็คือสคริปต์ที่เราเคยเขียนไว้ เอามันก็เรากดเปิดมาขึ้นมาเนี่ย มันก็จะได้ขึ้นมาในหน้านี้ให้เราครับอ่า built in script ตัวนี้คืออะไรเนาะพอเรากด built in script ขึ้นไปเนี่ย มันจะมีสคริปต์ขึ้นมาให้นะครับ ตรงเนี้ยคือการนำเอาสคริปต์ที่เขียนเป็น indicator technical ในหน้า indicator ที่เราดูใน part ก่อนเนี่ยมาใช้นะครับ เช่นสมมุติผมสนใจ stochastic นะครับ ผมอยากเขียนล้อ stochastic ผมก็กดเรียกเอา stochastic มา ผมก็จะได้ input code stochastic มาทั้งก้อนแหละ อันนี้คือการเปิด built in ขึ้นมานะครับ built in script เนาะ แล้วก็สามารถสุดท้ายแล้วครับ คือการกด new กด new ก็คือกดสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ก็จะมีให้เลือก สาม ประเภทเหมือนกันเนาะ indicator strategy แล้วก็ library นะครับ ถ้าสมมุติเราอยากเราสมมติเราเปิดเนี่ยเราเปิดค้างไว้ใช่ปะเราอยากสร้างไฟล์ indicator ใหม่ขึ้นมา เราก็กดนี่เลย open indicator ตัวล่างสุดนะครับ ก็จะได้เป็นตัวไฟล์ plain มาแล้ว ปุ่มต่อไปนะครับคือปุ่ม save ครับไม่ต้องอธิบายมากมาย save ก็คือการการ save ค่าไว้ใช่ไหมครับผมก็กด save ได้เลย ครับถ้าเรากด save ไปครั้งแรกเนี่ยมันก็จะให้เรา rename ครับอย่างตอนนี้เนี่ย ผมเขียนเป็น ชื่อคอร์สของเราแล้วกันเนาะ เขียนไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อ่าพอเรากดเซฟไปเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ พอเราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีเพิ่มมา สาม ปุ่มด้วยกัน ตรงนี้เนาะ rename script ก็คือปุ่ม rename นะครับ ติดดาว ตรงนี้ก็คือการ add เป็น script favorite นะครับ ถ้าเราติดดาวตรงนี้เนี่ย มันก็จะไปอยู่ใน favorite ของเราในหน้า indicator ครับ สุดท้ายก็จะเป็นหน้า search ไอ้ search and find and replace ก็คือการ find and replace และ Control F Control H ใน Microsoft Word ใน Visual Code Studio ครับสองอันฟังก์ชันเหมือนกันเลย แต่ว่าสิ่งสำคัญของสิ่งที่ Pinescript มีและเจ๋งมากๆเลยก็คือ revision อ่า revision number ตรงนี้นะครับ เป็น revision version อ่าไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกอะไร revision version แล้วกันอ่ะ มันคืออะไรเนาะเวลาเรา edit code ไปเรื่อยๆใช่ปะมันก็จะมีบางเวอร์ชันที่เวอร์ชันนี้เราเซฟไว้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่หนึ่งใช่ไหมเราเขียนเพิ่มเพิ่มไปเราเซฟอีกรอบหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นเวอร์ชันที่สองเปลี่ยนเวอร์ชันไปเรื่อยๆ การที่มีระบบตัวเนี้ย เราสามมันสามารถทำให้เราสามารถย้อนเวอร์ชันได้นะครับย้อนเวอร์ชันไปกี่เวอร์ชันที่เราเคยเซฟไว้ก็ได้ได้หมดเลย มันจะเซฟเก็บเป็นสถิติไว้หมดเลยครับ อย่างผมเคยมีสคริปต์หนึ่งผมมีหนึ่งพันสามร้อยกว่าเวอร์ชันอะไรเงี้ยผมก็สามารถกดย้อนไปวันแรกๆที่ผมเซฟได้ หรือว่าจะกลับย้อนไปสิบเวอร์ชันก่อนที่ผมเซฟได้อะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าโค้ดที่ผมเขียนมันเริ่มเละแล้วอะไรเงี้ย ตัว revision version ตรงนี้ก็มีประโยชน์พอสมควรในการย้อนไปดูไฟล์ก่อนหน้านี้ของเรานะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ่มจากส่วน test เสร็จปุ๊บก็จะมี สอง ปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ มี add to script อ่า add script to chart เนาะก็คือการเพิ่ม indicator ตัวเนี้ยเข้าไปในชาร์ตระบบของเราครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมฮะมันก็จะ add เข้ามาให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมเขียนเมื่อกี้แหละ สุดท้ายสองปุ่มสุดท้ายเนาะ publish script publish ก็คือการ เผยแพร่มันออกไปนะครับ เผยแพร่ให้มันเป็น community script private script หรือว่า invite only script แล้วแต่เราต้องการเลยครับผม เรื่องของข้อการ publish เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสอนกันในบท สิบ อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบทที่หามาดูไม่ได้ใน YouTube นะ ต้อง อ่าติดตามคอร์สของเราต่อนะครับ ในช่วงของเดือนธันวาเนาะจะมีรายละเอียดคอร์สของเราออกมานะครับ สามปุ่มสุดท้ายตรงนี้เนาะสามจุดสุดท้ายตรงนี้เนาะเป็น จุดที่เหมือนเป็น shortcut ไปยังอื่นๆของเรานะครับ เช่น อย่างนี้เลยเนาะ make a copy of script ก็คือ copy script ตัวเนี้ยไปเป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ อันต่อไปก็คือ open Pine Editor in new tab อันนี้สำคัญเลยเจ๋งมากๆก็คือการให้เราสามารถกดเปิดไปแท็บอีกต่อไปได้ นะครับ เดี๋ยวผมย้อนมาตรงนี้แต่ผมขอพาดูด้านล่างก่อนนะครับ ว่าแต่ละอันคืออะไร เนาะอันนี้ก็เป็น shortcut เป็น shortcut ไป reference link ที่เราพูดถึงใน part ที่แล้วใน chapter ที่แล้วนะครับอ่าอย่าง documentation เนี่ยผมกดไปใช่ปะมันก็จะเด้งหน้า documentation ให้ผม ครับแล้วหรือไม่ก็เป็นอ่า reference manual กดเข้าไปมันก็จะเด้งเป็นหน้าใหม่ขึ้นมาเลย ครับ แล้วก็จะมีปุ่มแปลกๆขึ้นมา ปุ่มที่สามเนี่ย pop up เนี่ยคืออะไรเนาะมันก็คือการเป็นหน้า reference language reference นี่แหละ แต่เป็น reference reference แบบ pop up ก็คือยังอยู่หน้าเดิมแล้วเราสามารถพิมพ์หาได้ในนี้เลย สะดวกสบายมากครับ สุดท้ายนี่เลย editor shortcut นะครับ editor shortcut keyboard shortcut ครับ ก็จะเป็น shortcut ของแต่ละอย่างของเรา เราสามารถดูได้ว่า shortcut ในการทำอะไรเนี่ยมันทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับอ่า สามสุดท้าย Pinescript Coder Resource Pinescript Tutorial on Codify Ask Question on Stack Overflow นี่เป็น shortcut ที่เราสามารถกดดูได้นะครับ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเด้งไปที่เว็บเบราว์เซอร์เนาะซึ่ง ถ้าเราทำในเว็บเบราว์เซอร์อยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับส่วนแรกในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวยังไงใน part ต่อไปเนี่ยเรามาดูเรื่องของ type variable variable type กัน แล้วก็ผมจะพา input แล้วก็เดี๋ยวจะพา plot graph อะไรคร่าวๆง่ายๆใน part ต่อไปแล้วกันเนาะอย่างที่บอกไปสำหรับเนื้อหาของ part นี้ก็หมดแล้วนะครับ ยังไงขอฝากไว้อีกรอบนึงด้วยเนาะสำหรับคอร์ส Zero to Hero Pinescript Course คอร์สเดียวที่จะเปลี่ยนคุณจากเทรดเดอร์ทั่วไปให้เป็นเทรดเดอร์ quant มืออาชีพ ไว้เจอกันใหม่ใน part ที่ สอง ของบทที่ สาม ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมฟิวจากช่อง Sharingtrades School ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ